โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัววันนี้ นั่นก็คือ Soul Land New World นะครับ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ แนวกำลังภายในครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหนังจีนนะครับ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่สำคัญนะครับ เกมนี้เป็นแนว Open World ด้วยนะครับผมมีกาชาอีก แล้วก็มี option อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นหลัก ๆ หก อาชีพนะครับ เป็นพยัคฆ์ขาว ย่าเงินคราม กระต่าย อรชรนะครับผม หอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับผม พญาหงส์เพลิงอสูรนะครับผม และสุดท้ายวิหารโลกัน แล้วก็ยังมีอีกอาชีพที่ต้องปลดล็อกนะครับ กระบี่เจ็ดสังหารนะครับ โอเคครับ เรามาดูฉากเปิดตัวเกมกันนะครับผม
ถ้าจะทำร้ายเสียวอู ก็ข้ามศพข้าไปก่อน
จัดการมัน
เมื่อกี้ก็เป็นศิษย์ในสำนักที่เราจะเข้าไปอยู่นะครับผม เป็นผู้ชายน่าจะชื่อถังซานนะครับ ผู้หญิงก็ชื่อเสี่ยวอูนะครับ นี่ตัวของเรานะฮะกำลังจะไปช่วยนะครับผม ศิษย์ร่วมสำนัก ภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก็กราฟิกก็แบบดูดีครับผม มีการกด skill ครับระหว่าง cutscene ด้วยนะครับผม ให้เราแบบไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆนะ มีอะไรให้ทำในระหว่างที่รอนะฮะ ศิษย์พี่ผมมาช่วยแล้ว
สำนักวิญญาณยุทธต้องการลงมือเสียว
มาเลยเจ้าพวกขยะ วันนี้เป็นวันตายของพวกเจ้า
ร้ายเสียวอู
อืม อันนี้ก็จะเริ่มสอนนะครับ ตั้งแต่การ movement นะครับผม skill โจมตีนะครับผม
สำนักวิญญาณยุทธต้องการจัดการกับเสียว
ก็
เขาว่ากายแท้ของเสียวอูคือสัตว์วิญญาณอายุแสนปี
สามารถเคลื่อนไหวได้อย่าง อิสระนะครับผม skill สามารถลากค้างเพื่อจะแบบ target ได้นะครับผม
ให้ข้าช่วยเจ้าเอง
แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จะมีระบบ auto ให้เรานะครับ สามารถปล่อย auto ให้ทำการใช้ skill แล้วก็โจมตีเองได้นะครับผม แต่ว่าการหลบเราก็ยังต้องหลบเองนะครับผม เขาแค่โจมตีให้นะครับ โดยอัตโนมัตินะ แล้วก็ระบบสุ่มกาชานะครับผม เพื่อจัดทีมนะครับผม โดยทีมน่าจะจัดสูงสุดได้ประมาณ ห้า คนรวมตัวเรานะ ซึ่งให้สามารถใส่ตัวละครที่เราเปิดจากกาชานะฮะได้เพิ่มอีกน่าจะสี่ตัวนะ ดูจากสล็อตแล้วน่าจะเป็นสี่ตัวนะครับผม ตัวละครแต่ละตัวที่เราเปิดได้นะครับ ก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ เป็นแต่ละสายสายโจมตีสายป้องกัน สายฮิลนะครับผม ก็ เอามาใช้ในการจัดทีมได้ครับ ตัวละครจะออกมาสู้พร้อมกันเลยนะ ก็ สี่ห้า ตัวครับผมออกมาพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดทีมให้สมดุลนะครับ มีทั้งตัว damage ตัวป้องกัน แล้วก็มีตัว support ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ อีกทั้งเกมนี้ยังมีระบบเกมเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับทำให้ไม่น่าเบื่อนะครับ เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับผม ตั้งแต่เราเข้าโรงเรียนเพื่อฝึกวิชานะครับผมสำเร็จการศึกษาแล้วต่อฝึกวิชาต่อนะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟเฟกต์ skill อลังการนะครับอืมตุ้มตามตุ้มตามเลยฮะ เจอกับบอส ที่ชอบที่สุดก็คงเป็นเรื่องของระบบ auto quest นะครับผมกด quest แล้วดำเนินเรื่องให้เราเองนะครับ ได้อย่างลื่นไหลนะครับ ไม่มีการติดขัดนะครับผมไม่ติด bug ติดต้นไม้ติดหินระหว่างทางนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แย่แล้วถังซานไม่นะ
ดอกเบญจมาศ
เฮ้ย
เจ้าปีศาจน้อย
เอ้ยโอ้ยขวานเทพเข้ามาช่วย
พวกเจ้า อาจ ชายของข้า
ใครนะ ถังเหาฮึแสดงว่าเป็นพ่อของถังซานนะดิ โอ้ พ่อมาช่วย พลังแก่งกล้ายิ่งนัก
หากกล้าหยุดข้า เจ้าก็ลองดูสิ
เจ้าบังอาจ
วิโคตรเท่ โอเคครับก็เริ่มเรื่องก็จบไปอย่างที่เห็นนะครับผมก็เปิดเกมมาด้วยแบบ
เด็กๆ ข้างหน้าก็คือโรงเรียนฮั่วหลิง
อลังการมากนะครับผม นี่ก็มาครับเข้าสู่สำนักนะครับผมฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ
คลิกหน้าภารกิจเริ่มต้นเดินทางโต้หลัว
ในเกมก็ยังมีอะไรให้ทำมากมายนะครับ เช่นกาชานะครับผม
ให้ข้าจัดการเถอะ
มีระบบสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็มีหาหีบสมบัติในแมปนะครับผม อีกทั้งแบบว่าสามารถแบบว่าเพื่อพูดคุยกับคนในเกมได้นะ เกมนี้แบบว่าเป็น Open World ก็จริงแต่ว่าเล่นร่วมกับคนอื่นนะครับในเซิร์ฟได้นะ มีทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับ อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะครับผม มีระบบเติมเงินนะครับผม ไว้สำหรับผู้ที่อยากเก่งเร็วนะครับ แล้วเจอกันในเกมนะครับ